ของน้ำฝนปริมาณน้ำฝนนะคะที่ตกลงมานั้นก็แน่นอนเลยนะคะทำให้หลายพื้นที่นั้นจมอยู่ใต้น้ำและตอนนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่มีน้ำป่าพัดถล่มเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีกับคุณกฤษสนใจค่ะผู้สื่อข่าวพิเศษสำนักข่าวไทยอสมทจังหวัดลพบุรีอยู่ในสายค่ะสวัสดีค่ะคุณกฤษคะ
อ่า อืม อืมครับ อ่าสวัสดีครับคุณกฤษครับ
อ้าวนะคะมีปัญหาการติดต่อเล็กน้อยเข้าใจว่าคงอยู่ช่วงของการเดินทางนะคะแล้วก็
โอ้ครับ ใช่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 ครับ
สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีด้วยนะคะเดี๋ยวจะลองต่อสายใหม่นะคะเนื่องจากว่าเป็นข่าวด่วนข่าวใหม่จริงๆเลยนะคะสำหรับเหตุน้ำป่าถล่มเพราะว่ายังไม่รู้ว่าน้ำป่าที่ถล่มลงมานี่นะคะอ่านี่ภาพที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือว่า
อืมครับ
สร้างความเสียหายอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถนนหนทางที่พี่น้องประชาชนสัญจรกันไปมาเนี่ยก็คงจะเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะคุณสุวิทย์นะคะ
อื มครับ โอ้
แล้วก็รถรานั้นก็คงจะติดขัดกันพอสมควรอ่าตอนนี้คุณกฤษมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณกฤษคะ
ครับ อืม
เอ
สวัสดีครับอ้าวคุณกฤษนะครับไม่เป็นไรนะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการใช้สัญญาณสื่อสารกันเนี่ยนะครับ
<laughs> สื่อสาร ค่ะ
เรื่องอุโมงค์รถไฟขาดเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางการเดินทางโดยรถไฟกรุงเทพมหานครก็ดีไปลพบุรีหรือนะครับเส้นทางในท้องถิ่น
ค่ะ ไม่ได้เหรอตอนนี้
ต้องเช็คครับได้ไม่ได้เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันต้องเช็คนะครับเพราะว่าได้รับแจ้งเบื้องต้นว่าเรื่องของการเดินทางโดยอุโมงค์รถไฟนะครับที่ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนั้นก็มีปัญหาว่างั้นเนี่ยนะ
อื ม อืมค่ะ
นี่เป็นภาพความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็อย่างว่านะครับลูกเล็กเด็กแดงหนีน้ำจังหวัดลพบุรีไม่ใช่ว่าท่วมเฉพาะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับก่อนหน้านี้ก็เกิดน้ำท่วมหนักเช่นเดียวกันโอ้นี่ภาพที่เห็นนี้เป็นอะไรอ๋อนี่เป็นภาพมุมไกลนะครับที่ผู้สื่อข่าวเรา
อืม ค่ะอ้าวนี่ก็มีรายละเอียดมาด้วยนะคะอ่าเขาบอกว่า
ถ่ายออกมานี่นะอืม
ฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างหนักเลยนะคะในลพบุรีก็มีมวลน้ำเป็นน้ำป่าเนี่ยจากเทือกเขาพังเหยและเทือกเขาลำสนธิ
อืม
ไหลมารวมกับน้ำที่มาจากพื้นที่รอยต่อจังหวัดชัยภูมิค่ะน้ำป่าเนี่ยสีแดงคลักเลยนะคะทะลักมาท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่หมู่สองหมู่ห้าหมู่เจ็ดแล้วก็หมู่สิบเอ็ดตำบลหนองรีและตำบลเขารวกอำเภอลำสนธิในพื้นที่ลุ่มต่ำสูงถึงเมตรยี่สิบคุณสวิทย์นะคะอ่าใช่ค่ะ
ครับ อืม โอ้โหแรงมากเลยนะครับอ้าวตอนนี้ผู้สื่อข่าวคุณกฤษสมใจ พร้อมแล้วครับสวัสดีครับคุณกฤษครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณกฤษตอนนี้อยู่ที่พื้นที่ตรงไหนครับ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองรีครับ
หนองรีหนองรี
หนองรีอำเภอ
อำเภอลำสนธิ
อำเภอลำสนธิครับ
อำเภอลำสนธิอ่าอยู่อยู่ไกลจากอำเภอเมืองไปเยอะไหมคะ
โอ้
ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลแล้วครับ
โอ
โอ้อยู่ไกลเลยนะคะและสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณกฤษในพื้นที่
้แล้ว อืม
ขณะนี้เจ้าหน้าที่จากหน่วยพื้นที่ต่างๆนะครับได้เร่งลงพื้นที่ครับ
อืม
เพื่อเร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ยังยังยังอยู่ภายในในบ้านนะครับในพื้นที่หมู่ที่สองหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่ห้าและก็หมู่ที่สิบเอ็ดนะครับ
อืม ครับ
ที่ตำบลเขารวกและก็ในตำบล หนองลีเป็นบางส่วนนะครับเพื่อเร่งช่วยเหลือเอาเด็ก
อืม
เด็กเล็กๆนะครับเด็กเล็กบางบางบางบ้านมีมีแค่เด็กสองเดือนเท่านั้นเองที่ที่ร้องขอจากจานเจ้าหน้าที่มาให้นำออกมาจากพื้นที่
โอ้ ครับ
ค่ะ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 ขอทราบว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างคะเรื่องสถานการณ์น้ำอะค่ะเป็นยังไงบ้างในพื้นที่ที่คุณกิตไป
ปลอดภัยก่อน น้ำยังยังไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ถนนสาย ถนนสาย
อืม ถนนสุ
ลำสนธินะครับถนนสายลำ
อ๋อ
ลำสนธิ
สนธิครับ
หนอง หนองรีลำสนธิใช่ไหมคะ
หนองรีลำสนธิครับประมาณห้าสิบเซนติเมตรครับ
อ่าฮะ โอ้ ห้าสิบเซนเลยนะคะ
โอ้ครับอันนี้ผมเห็นภาพข่าวก็คือว่าเป็นอุโมงค์
ครับ
อืม
รถไฟ เป็นยังไงบ้างครับมัน
เออทำไมมีดินถล่มลงมา
อะไรมัน ถล่มอะไรนะฮะคุณสนธิฮะ
ดินถล่มลงมา
น้ำมันเซาะดินดินดินข้างๆรางรถไฟนะครับดินที่เป็นอุโมงค์รางรถไฟนะครับตอนนี้ถล่มลงมาหน่วยกู้ภัยต่างๆได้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 เข้าไปเพื่อเพื่อที่จะเร่งตรวจสอบนะครับแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปได้ต้องเร่งรีบออกมาก่อนกลัวมันจะถล่มลงมามากกว่านั้นนะครับ
อืม
อืมคุณกฤษครับ
อืม
อุโมงค์รถไฟนี้อยู่ตรงไหนครับ
อุโมงค์รถไฟที่อยู่ในพื้นที่ เขตพื้นที่เขาบางเหยนะครับเขตที่เขาบางเหยเส้น
เขาพังเห ย
อืม
ทางสาย
อืม คุณกิต
แล้ว
ฮัล
คะ
แล้วแล้ว
โหลครับ
ค่ะค่ะได้ยินค่ะ
ฮัลโหลครับ
ได้ยินค่ะ เชิญเลยค่ะ
ฮัลโหลครับเส้นทางสายแก่งคอยบัวใหญ่บัวใหญ่นะครับ
ได้ยินค่ะ
อ๋
อืม
อ่าเส้นทาง
อ
อืม
ครับพอเป็นอย่างนี้ปั๊บนี่นะครับรถไฟสามารถสัญจรผ่านได้หรือเปล่าก็ไม่
อืม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ทราบได้ไม่ได้เลย
อ่าตอนนี้ก็
ไม่ได้ครับ
นะครับ
น่ากลัวมากเลยนะคะ
อืม
ไม่ได้ครับ
ฝนตกในพื้นที่มานานแค่ไหนคะ
ตั้งแต่เมื่อวานครับตั้งแต่เมื่อวานน้ำฝนจากไหลรวมจากพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาไหลลงมาเข้าท่วมตำบลหนองลีนะครับรวมทั้งเมื่อคืนนี้ที่ไหลหลากลงมาจากเขาบางเหยเขาลำสน้ธิและก็จังหวัดชัยภูมิ
โอ
มาเต็มที่ครับ
ครับ
อืม ค่ะค่ะ
นอกจากที่นะอำเภอลำสนธิที่คุณสนธิที่คุณกฤษไปรายงานอยู่ตรงนี้จังหวัดลพบุรีฟ้าฝนตกหนักลงมาพอมีข้อมูลไหมครับว่าเสียหายกันอยู่กี่อำเภอครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ในพื้นที่ ลำสนธิเท่านั้นครับที่ที่เสียหายแต่ว่าหลายหมู่บ้านหมู่บ้านที่ห่างไกลกันนะครับ หมู่บ้านที่
อืม
อืม
มันห่าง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 ไกลกันในพื้นที่แต่ละหมู่นี่มันห่างไกลกันมากนะครับ
อืมโอ้โห
อื
น่ากลัวมากเลยแล้ว
ม
แล้วอย่างที่เห็นภาพอยู่ในตอนนี้นะคะ อุโมงค์รถไฟใช่ไหมคะ ที่มีดินถล่มลงมาด้วยเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับอุโมงค์รถไฟครับ
เอ่อเขาต้องเขาต้องปิด เอ่อ การจราจรโดยสิ้นเชิงอยู่ไหมคะ ตอนนี้
ต้องปิดครับต้องปิดครับเพราะว่ารถไฟไม่สามารถใช้ใช้ใช้เส้นทางดังกล่าวได้ครับ
โอ้ปกติแล้วเส้นทางนี้รถไฟท้องถิ่นหรือรถไฟจากกรุงเทพมหานครผ่านแล้วครับ
อืม ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับเส้นรถไฟสายบัวใหญ่แก่งคอยนะครับ
อ๋อแล้วมันยาวไหมครับอุโมงค์นี้ฮะ
อืม
ยาวยาวครับยาวยาวลอดลอดภูเขาบางเหยนะครับ
โอ
อ๋อ
ยาวหลาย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 ร้อยเมตรเหมือนกันลอดเขา
้ โอ้
อืม
บางเหยทั้งทั้งทั้งภูเขาอะครับ
ครับครับอืม
อืมค่ะ ค่ะ เคยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้มาก่อนบ้างไหมคะ
เคยมีครับแต่ไม่มีถึงกับขั้นดินถล่มครับมีแต่แค่น้ำไหลไหลไหลเข้ามาเท่านั้นเอง
อืม
อืม อืมค่ะ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะสกัดกั้นกั้นได้ครับเพราะว่ามันมันรวมตัวกันมาเต็มที่นะครับมาจากหลายหลายหลายพื้นที่หลากหลายกันมาตั้งแต่ตีสองตีสามยันตีสี่เพราะเมื่อเมื่อช่วงเช้าประมาณสักตีห้าเนี่ยเริ่มมากมากจนแบบ เอาไม่ทันนะครับกระทันหัน
อื
อืมอืม
จริงๆ
มครับตอนนี้ก็ยังตกอยู่ใช่ไหมครับฝนฮะ
อืม
ตอนนี้ฝนฝนฝนก็ยังตกยังยังตกปรอยๆนะครับแต่มวลน้ำต่างๆก็ยังไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่อยู่ตลอดเวลาครับ
โอ
อืมค่ะแล้วแล้วการอพยพชาวบ้านช่วยเหลือชาวบ้านเป็นอย่างไรคะ
้มาจากสองที่
แล้วเอาชาวบ้านไปอยู่ที่ไหนยังไงคะ
ตอน ครับตอนนี้นะผู้ว่าราชการจังหวัดได้ได้ได้ขอสนับสนุนนะครับรถยกสูงเรือท้องแบนจากจังหวัดชัยนาทนะครับและได้อบจและก็ทหารจากรอสามสิบเอ็ดรักษาพระองค์นะครับจากพื้นที่จังหวัดลพบุรีพร้อมรถยกสูงพร้อมกำลังพลอีกหลายร้อยนายนะครับเร่งลงพื้นที่
อื มครับ
ในส่วนที่จะนำประชาชนออกมาในพื้นที่สูงคาดว่าน่าจะมาไว้ที่อำเภอลำสนธิก่อนครับ
โอ้โฮ อืมค่ะ
อ๋อครับเรื่องของ
เพราะ
อา
ครับ
ครับต้องเพราะต้องต้องเร่งเข้าไปในหลายหลายหลายหน่วยครับเพราะว่าเพราะว่า แต่ละหมู่บ้านที่มันห่างไกลกันมากนะครับเพราะว่ามัน
อ
อืม
เป็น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 
ืม
อืม อืม
เออมันมันอยู่
ครับ
ค่ะ
ไกลกันนะครับ
อาค่ะ
พื้นที่ตำบลหนองรีนี่มันมันมันเป็นแอ่งหรือมันต่ำอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณกฤษนะ
ต่ำครับต่ำตลอดครับถ้ามีน้ำท่วมขังเมื่อไหร่ถ้ามีฝนตกเมื่อไหร่เนี่ยจะมี
ก็
ท่วม
น้ำ
โดน
ทุกที
ท่วมครับ
ทุกทีเลยนะคะ แล้วมีคำมีคำเตือนชาวบ้านมาก่อนหน้านี้บ้างไหมคะ?
ทุกปีครับ มีคำเตือนครับมีคำเตือนแต่ไม่คิดว่ามันจะมากขนาดนี้
โอ
อื
ครับ
้
มมาจากสองจังหวัดเลยทั้ง
เพราะ เพราะมันมี
อืม
โคราชทั้งชัยภูมิ
มวลน้ำจากจังหวัดนครราชสีมาไหลมาสมทบด้วย
แล้วก็ชัยภูมิด้วยอืม
อื
อ่าใช่ครับ
มครับอืมเกรง
อืมอืมค่ะ
และตอนนี้กำลังติดตามสถานการณ์ว่าทางโรงเรียนบ้านวังทองเขาลวกนะที่นักเรียนอยู่ประมาณร้อยกว่าคนเศษเนี่ยทาง
นะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ได้สั่งปิดโรงเรียนไปแล้วครับหยุดหยุดเรียนหนึ่งเป็นกันหนึ่งวัน
อืม อืมครับ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ระดับความสูงของน้ำที่ท่วมอยู่ไม่รู้ประมาณการเท่าไหร่ครับ
ที่ที่เข้าไปข้างในนะครับช่วงช่วงเวลาประมาณตีห้าประมาณเมตรยี่สิบเซน
โอ้โหเมตรยี่สิบนี่ก็สูง
โอ้โฮสูงมาก
ประมาณเมตรยี่สิบ
สูง
อืม
เซนนะครับ
โอ
ค่ะ
ท่วมหัวครับ
้
ค่ะอืม
ท่วมหัวเลยนะเออท่วมหัวเด็กเลยนะครับเราก็เนี่ยนะขึ้นเลยเอวมาเลยนะ
อืมค่ะ อืม อืมก็น่าจะประมาณหน้าอกนี่แหละอืมค่ะ
คัดมาอกอืมครับเอา คุณกฤษก็ติดตามข้อมูลข่าวสารถ่ายภาพไปเยอะแล้วก็มารายงานต่อในช่วงข่าวต่อไปก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณกฤษคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ